สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาก็จะมาเล่นฟรีไฟกันนะคะ มาแล้วทุกคน อันนี้เขาก็แต่งตัวไปหลอกคนไปก่อนนะ ไม่รู้เขารับเพื่อนยัง เราก็จะมาดันแรง CC ก่อนนะ มาแล้ว เราไม่ได้เล่นกะนะ ไม่ได้เล่นกะ อย่ามาดูถูกกันด้วย โอเค โอ้
First blood.
อะไรอะ โอเคนะทุกคนอุ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน มา ยังไม่เอาจริง ยังไม่เอาจริง
Double kill. Double kill.
ทำขี้แงต้องมาอากว่าบ้านฉั
Hooray! That was fast!
น
Just like me.
อันนี้ก็ยังไม่เอาจริงนะ ไม่เน้นไอวอลค่ะ
First blood.
บอกแล้วยังไม่เอาจริงเลยยังไม่เก่ง เอ้า บอกแล้วยังไม่เอาจริง ชีพ ยังไม่อยากตาย
Ace!
จบจบจบ มาตอนนี้เราเริ่มเครียดแล้วนะ เราเริ่มเครียด โอเค เราจะถัดไปตอนที่ เราน่าจะชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้แหละ ปกติเราจะเป็นสายที่ไม่ชุบอยู่แล้ว เสียงฝีเท้า โอ้โห เรียบร้อย สุดท้ายเราก็ยังไม่ ดีเลยก็ ยังไม่ได้ใช้ดีนะ เราไม่เรียนเราบ้านจน เยี่ยมเลยชนะด้วย
I don't plan on dying anytime soon.
โอเค บ๊ายบาย